สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่เจ็ดเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว อยู่ตามคอกเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นงัวบดๆเนาะครับเนาะเทาๆบดๆเมื่อเท่านั้นครับทางแจกจ่ายลูกดีงัวแนวนี้ เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนครับ เพ่งเล็งมองหางัว เท้าเท้าบดบดเนาะครับเนาะนี่ครับแม่นี่แหละครับผม เปิดไว้บ่หลายเนาะครับเนาะ สามหมื่นสองพันครับแม่นี่ สามหมื่นสองพันนาะครับเนาะ งัวยังบ่ทันผ่านการมีลูกมาเด้อครับเด้อแม่นี่ หัวนมยังดีๆอยู่เนาะครับเนาะ บ่ทันผ่านการมีลูกมานะครับผม นม ครบถ้วนสมบูรณ์ดีหัวนมเพิ่นครับ ความสูงอยู่ที่ ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดนะครับเนาะความสูงเพิ่น ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดครับผม นั่นแหละครับ ออกสไตล์บามันออกกึ่งๆลูกกระทบจากน้อยเนาะครับเนาะแม่นี่ อ๋อหามึง สะดุดหญ้าครับผม นี่นะครับ คลิปนี้กันจะมีอยู่ สองตัวให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาด้วยครับเด้อ นี่นะครับแม่หนึ่งงัวสาวเป็นงัวสาวนะครับเนาะ ยังบ่ทันผ่านการมีลูกมายังบ่ทันผ่าน การถึกดูดนมมาเนาะครับเนาะ หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีเป็นงัวครบเครื่องเรื่องมันบดนะครับแม่นี่ กึ่งกึ่งลูกกระทบจักน้อยเนาะครับเนาะกระทบบ่หลายครับผม เปิดไว้สามหมื่นสองพันครับผม ไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับผม นี่แหละครับอีกแม่หนึ่ง แม่หนึ่งเพิ่งแยกลูกไปแล้วครับเด้อ ผ่านการมีลูกมาตัวเดียวครับผม แม่นี่เนาะครับเนาะ เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อแม่นี่ก็ได้ เปิดไว้สามหมื่นห้าพันครับผม สามหมื่นสองสามหมื่นห้าเนาะครับเนาะ ในคลิปเดียวมีอยู่สองตัวครับผม แม่นี่ก็ผ่านกันมีลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับผม กันเขามีกันหนึ่งนะครับเนาะแต่ว่า แยกแม่แยกลูกมาเมื่อเพิ่นออกแล้วครับผมนั่น นี่นะครับเนาะ เริ่มมีอาการติดสัดแล้วครับ เอาไปกระทาแฟนเพจแฟนคลับว่าทันก็ รอบสองแห่งดีครับผม เริ่มมีอาการติดสัดแล้วเนาะครับเนาะ นั่นนะครับผม ต้นโตเพิ่น ความสูงอยู่ที่ระดับร้อยสี่สิบเด้อครับเด้อ ร้อยสี่สิบ คอเข้าดำ คลิปใบหูดำขี้มีดำเนาะครับเนาะ ครบเครื่องหนึ่งมือโบดคือกันครับแม่นี่แดงแดงเข้มเข้ม ไม่มีสีอื่นเจือปนนะครับเด้องัวแดงล้วนๆเนาะครับเนาะแดงเข้มเข้มครับ เป็นตาพิจารณาเอาอยู่ครับนี่แม่นี่ สามหมื่นห้าพัน ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ แฟนเพจแฟนครับอย่างเมาไปทั้งคู่ก็ได้นะครับเนาะ ในราคานี่ เอาไปทั้งคู่ก็ลดให้พิเศษนะครับผม นี่นะครับคลิปใบหูเพิ่น ดำ ในด้านแท้เลี้ยมหยาไม่ต้องห่วงครับผม ลูกเพิ่นตัวผู้ด้วยครับเด้อ ลูกตัวแยกไปเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับในด้านแถเล่มหยาเบิ่งเอาเลยครับผม คุณนะครับแอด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 คุณนะครับ นั่นแหละครับผมเบิ่งเอาเลยครับ แม่นี่มีอาการติดสัดพร้อมที่ผสมแล้วเด้อครับเด้อ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับบ่ทันมื้อนี้ก็ รอบหน้าเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็สิ ตอนนี้ก็เอิ้นหมอมาอยู่เนาะครับเนาะ แม่นี่ แต่ว่าก็สิสมไว้ให้แล้วครับผม แม่นะครับเมื่อเพิ่นออกอยู่หั่นครับ แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเห็นอยู่เนาะครับเนาะนั่นแหละครับ ในการครับแนวนี่ การเลือกพ่อพันธุ์ไว้ให้สมไว้ให้เนาะครับเนาะ สมไว้ให้พร้อมกับราคาเก่าแล้วครับเด้อ สามหมื่นห้าพันคือเก่าเนาะครับเนาะสมไว้ให้พร้อมครับแม่นี่ ในด้านรับประกันขาทกขาถอนหางมกหางดอก ทั้งสองตัวรับประกันให้นะครับเด้อ นะครับ หัวนมครบถ้วนสมบูรณ์ดีบ่ขาดบ่เกิน บ่เกินพอดีพอดีนะครับเนาะหัวนมเพิ่นก็ได้ สี่หัวนมหนึ่งเต้าคือกันนะครับผม เอาละครับคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็เคยเบิ่งอย่างจูใจนะครับเนาะ เอาละครับบาทพันยาง ความสูง ร้อยสี่สิบบวกมีแน่นอนครับ แม่นี่ แม่บดบดตัวพุ่นก็ อยู่แล้ว ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดเนาะครับเนาะตัวบดบดนี่ตัวนี้นี่ครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้ครับผมขึ้นมาอยากได้ก็โทรด่วนครับผม คลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ